สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนจากการ work from home นะคะ เป็นการไป work from hotel หรือบางโรงแรมอาจจะใช้คำว่า work WorkCation นะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยิน ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายโรงแรมอะทำแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีโรงแรมในเมืองนะคะ อยู่ตรงสุขุมวิทซอย สอง คือโรงแรม JW Marriott นะคะ กรุงเทพ เขาได้ทำแพ็กเกจ WorkCation นะคะ ก็คือสามารถเช็คอินได้ตั้งแต่ แปด โมงเช้าจนถึง หก โมงเย็นนะคะ สิ่งที่จะได้ในแพ็กเกจก็คือ complimentary นะคะ Thai set lunch ก็คือเป็นอาหารเที่ยงเนาะเป็นเซตที่ห้องอาหารที่ห้องเบเกอรี่บีบีโคนะคะสำหรับ สอง ท่าน ราคาเป็นมิตรกับทุกๆ คนแน่นอนราคา พันเก้าร้อย เน็ตนะคะ เน็ตคือรวม service charge สิบเปอร์เซ็นต์และ VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ราคานี้สำหรับ สอง ท่านนะคะ ซึ่งจะต้องซื้อใน Line Official ของทางโรงแรมคือ JW Marriott Hotel Bangkok นะคะ สามารถโทรไปติดต่อที่โรงแรมได้นะคะ แล้วสิ่งที่จะได้อีกก็คือ คุณจะได้ชากาแฟในห้องสามารถดื่มได้นะคะ และที่สำคัญคือถ้าใครทำงานแล้วอยากจะ relax ก็คือคุณสามารถใช้สปาหรือ Health Club ที่ชั้น เจ็ด ของทางโรงแรมได้เช่นกันนะคะ ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะ ขอบอกว่าคุ้มมากๆ พันเก้าร้อย เน็ตนะคะ สามารถซื้อได้ที่ Line Official ของทางโรงแรม และตัวแพ็กเกจนี้นะคะจะใช้ได้จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ใครที่เบื่อการทำงานจากที่บ้าน หรือที่คาเฟ่นะคะ ก็แนะนำว่าลองเปลี่ยนบรรยากาศไปทำงานในโรงแรม ซึ่งโรงแรม JW Marriott กรุงเทพนะคะ อยู่ตรงสุขุมวิทซอย สอง ใช้แพ็กเกจนี้ชื่อว่า WorkCation นะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครไปลองแล้วชอบใจยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ